ไหนก็จบแล้วไม่รู้จะอะไรให้ตัวเองก็เลยอาซื้อรถละกันจริงๆรนี่ขึ้อกเป็นดาวขึ้นไหมเป็นดาวหายแล้วเดี๋ยวซื้อน้ำมันให้ฮะเดี๋ยวซื้อน้ำมันให้น้ำมันแพงนะน้ำมันน้ำมันพื้นครับไม่รู้มีไปเอาติดรถไปทำกับข้าวมีการเรียนต่อไหมมีค่ะกำลังคิดๆอยู่ว่าอาจจะเรียนต่อป่อท แต่ว่าตอนนี้ก็ดูก่อนว่าละครเป็นปยังไงถ้าท่านหนักมากก็อาจจะรอ็นปีหน้ามีสนใจสาขาวิชาไหนเป็นพิเศษไหมมีอยากเรียนบริหาราค่ะกำลังคิดอยูอ่อาจจะเรียนโครก็ได้ทำไมถึงรู้สึก<แ>อยากเรียนบริหารล่ะครับเพราะนี่เ<ด>มื่อเราเรียน<ด>โปพิเศษมาตอนก่อนคือจริงๆในอนาคตคือมีมีสองทางที่เราอยากจะลองทำคือหนึ่งคือเป็นเรื่องหลักไปเลยอีกอย่างหนึ่งก็คืออยากจะทําธุรกิจกับตัวเองให้ตัวเองนี่แหละค่ะก็เลยรู้สึกว่าอยากไปเรียนเพื่อที่เอามาปรับใช้ในการทํางานของตัวเราเองด้วย ยินดีเนาะงาพี่ครับก็ก็เป็นช่อดอกไม้ครับผมส่วนของขวัญก็เดี๋ยวหาให้ครับมอะไรอะไรเออยากได่อะไรบอกไปเลยลูกบอกตรงนี้ไปมันหลักฐามดี่ยแบบพุ่งลอยๆพุ่งๆอะต้องทไรไ้รถอีกันกระเป๋ากเปากรเปาอไลกเออแบนไหนดีนะ ได้ไม่มีปัญหาเด็มันตะโกนขนาดนี้เลยย่ะศรียาแล้วนะการสื่อเลยนะที่ข้าทำเรื่องฟ p l แบบละครในตอนหน้าเม็ตติ้งก็ปังมากครับฟ s p แบ t ละครก็ดีมากๆนะครับผมในทั้งในแบบว่าเทนนอวิตเตอร์ในอะไรเงี้ยทุกคนก็ยังคอยช่วยกันซัพพอร์ตกันดีมากๆนะครับผมถือว่าเป็นเป็นกำลังใจในการทำงานให้เราต่อไปครับอันนี้เล่นเป็นตัวเองเหรอคะ เขาบอกนะครับใครใครก็บอกว่าเป็นตัวเองครับแต่กว่าจะเป็นอย่างนี้ได้ผมต้องเรียนมา17ดปีเลยนะพี่ใช้ชีวิตอยู่ที่พิศนิใช่ครับเพื่อที่จะเพื่อเล่นละครเรื่องนี้เลยนะครับนคดีนะรับใช่ครับมันมันใกล้ตัวครับมันด้วยความความทันเลน์ของตัวเราเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็มันค่อนข้างจะปรับได้ง่ายครับไง่ายแต่จริงก็ไกลตัวอยู่เหมือนกันเพราะที่ไม่ไกลไม่ไกล ตรงไหนที่ว่าเหมือนตรงไหนที่ว่าสึกว่าเหมือนเหมือนพี่เคนทุกอย่างตรงไหนครับครั่ปากกามาวงเลยฮะคือเวลาที่เขาเล่นอะไรสนุกสนุกตลกตลกเล่นมุกอะไรจริงเขาก็เป็นคนเข้มเป็นคนทะเน้นแต่ว่าอีกมุมึลงในชีวิตจริงเขาเขาจะค่อนข้างเงียบด้วย่ะเขาก็เลยพยายามขัดตลอดว่าเขาไม่ใช่แบบนั้นอแค่บางมุมฮะแค่บางมุมแค่บางมุมมันด้วยละครมันสนุกด้วยครับแล้วมันมันด้วยพี่เพชร ก็องประกอบต่างๆที่มันมันมีของเล่นให้เราได้เล่นด้วยครับในฉากอะไรนะครับมันก็เลยปล่อยได้สุดทุกฉากครับ<ฤ>ปล่อยได้สุดทุกฉากแฟนๆก็รอการกลับมาตลอดทันแบกจีนอะไนใช่ค่ะแฟนๆแฟนๆก็รอการกลับมาอละครอ,นออนก็อย่างที่เห็นนะทุกๆคนก็ส่งความคิดถึงมาไม่ว่าจะเป็นในทวิตเตอร์รวมถึงเรตติ้งทุกๆอย่างก็ขอบคุณมากๆเลยนะที่รอแล,แล้วก็ติดตามกันมาตลอด มันกด<า>ดันไหมก่อนที่มันจะออนว่าคู่เรากลับมามันจะประสบความสำเร็จหรือไม่เพราะม่หนุนแบบความคาดหวังไว้อะไรอย่างเงี้ยจริงๆมีแต่ความ,บบวามตื่นตเต้นอยากจะดูพร้อมๆกับทุกคนนั่นแหละครับผมก็ด้วยด้วยผลงานทุกชิ้นที่เราได้ทําเราค่อนข้างที่จะใส่ใจมากๆแล้วก็ลงรายละเอียดกับตัวละครของเราเนี่ยเยอะมากๆอยู่แล้วเราก็เชื่อว่าถ้าเกิดว่า ละครละออนก็น่าจะมีคนที่ชอบเพราะมันด้วยละครที่มัน,มนเบาสมองมากๆด้วยครับมันเป็นละครคอม,มดี้ที่ทุกคนแบบสามารถดูได้อะไรเงี้ยครับ <c oughs> ในเรื่องของกระแสเรื่องอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องดูครับก็ต้องลุ้นแฟนๆแล้วผมก็เชื่อว่าทุกคนก็รอให้กาลังใจเราเหมือนเดิมครับ้าเห็นว่าก่อนละครออนได้เดินสายไปนำบูนส,สุงเป็นที่มากทำบุญครับทำบุญค่อนข้างหนักครับมีช่วงจังหวะที่ว่างตรงกันพอดีก็เลยได้ไปทาบุญร่วมกันค่อนข้างบ่อยครับแต่ว่าแต่ว่าจริงๆต้องคาดหวังว่าแบบละครเรื่อง ต้องจางอะไรอ้โหขนาดนี้ละอ๋ออันนั้นเราไปสร้างแพกันค่ะไม่ไม่เราก็มีขอบเงินปกติค่แต่ว่าไม่คือเราเราสองคนทำทำงานเต็มที่ค่ะคเพวาะเราคาดหวังไหมเราแค่คาดหวังให้ทุกๆคนมีความสุขให้งานออกมาดีค่ะเราก็อยากแล้วเราคี่เ่าต้องพูดสายมือมา ว่แม่เราที่มูแล้วแม่เราแม่หนิงมูแล้วเรามูไหมถ้านั่งใส่มูมีแม่หนิงมูคนเดียวก็โดนเราหมดทุกคนค่ะเพราะว่าเราต้องไปไหว้พร้อมกันนึงล่าสุดแม่หนิงไปมีแบบลำแบบแบบแลกว่าอะไรเงี้ยแม่ขอเรื่องอะไรไว้ก็ไม่รู้ค่ะทุกวันนี้หนูก็ยังไม่รู้บอกแค่ว่าแก้บนไปพร้อมกันไดลรูกมารู้วันที่จะไปแล้วครับ จริงๆเพราะเปอย่างนั้นเรามีบนเลยมาดูขอให้สองลาบักจริงๆสองลาบส่วนใหญ่จะขอในเรื่องของสุขภาพทั้งตัวเราเองแล้วก็ขอในสุขภาพครอบครัวทั้งหมดครับผมเพราะด้วยสถานการณ์แบบนี้ถ้าเกิดรู้สุขภาพไม่ดีเราก็ไม่รู้จะเอาแรงไปไหนเป็นทำงานนะครับแล้วก็ในเรื่องของการทํางานเนี่ยก็ขอขอให้ทุกคนชื่นชอบในผลงานของเราทุกๆผลงานครับ ของมุกก็ขอไม่ไม่ต่างจากเชื่อมเท่าไหร่ค่ะก็ขอให้การงานราบรื่นมีงานมาตลอดแต่ว่าไม่ไม่ได้ถึงเป็นการบงแค่แบบขออนสบายสบายอย่าง,อย,างอย่างไปช่วงนาคาล่าสุดเอนกันช่วงนาคานาคีช่วงนี้ก็มีดราม่าต่างๆมีไอไอทีนะเราจองงานมากเลยเราต้องเตรียมตัวยังไงบ้างก่อนไปจริงๆเราเอ่อกลุ่มกุ๊ปเราเนี่ยค่อนข้างที่จะทำตามระบบทำตามกฎทุกอย่างนะครับผมจองก็ต้องจองตาม ตามระบบของเขาทุกอย่างเวลาจะไปเราก็จองล่วงหน้าไว้เป็นเดือนเหมือนกันก่อนที่จะได้ไปอะไรเงี้ยเวลาไปเราก็อ่อให้ไปให้ตัวเล็กมากที่สุดไม่ค่อยที่จะรู้สึกว่าไม่อยากให้เป็นอย่างที่เขาว่ากันเป็น V.I.P เป็นอะไรอย่างนั้นแต่เราขอเดินสะดวกเดินเดินสบายทำทำ,ทำตามในจุดที่เขามีกฎมีกติกาทาตามกติกาเขาครับทำตามกฎหมดเลยได้ล้วครับเขานตรงไล่าสุดเห็นบอกว่าเข้มเปลี่ยนผู้จิ้นแล้ว ยูโรครับเป็กินยูโรเหรครับอ๋อยูโรกับนิเดนกเป็นจริงๆมันด้วยด้วยความที่ผู้จัดการเดียวกันเราสนิทกันมากๆแล้วมันมันเล่นด้วยยูโรครับด้วยยูโรมันก็เป็นเด็กทะเลนอยู่แล้วอะไรเงี้ยครมันก็จะชอบเล่นชอบแกล้งชอบหอมอะไรเงี้ยครับคนก็จะมาจับจิ้นกัน เราชอบไม่ขาดเหมือ่ว่าชอบทอบกหอมอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอ่ะมันด้วยพวกเราเนี่ยเป็นเด็กขี้อ้อนกันอยู่แล้วเป็นเด็กขี้อ้อนกันอยู่แล้วก็ชอบชอบหอมหอมมากหอมกลับเราไม่โกงอยู่แล้วไม่โกงเขาเราหอมผู้หญิงไม่ได้เดี๋ยวเขาตอบเอานะครับก็หอมผู้ชายได้ก็หอมแล้วผู้ชายหอมแล้วเราเคเขินไหมมันเป็นแบบสนุกครับผมสนุกแล้วยูโรเวลามันเล่นเนี่ยมันก็จะเล่นแบบสนุกสนานของมันมันชอบให้คนด่าครับ หรือว่าเข้มเป็นสามีชั่วคืนของมิโลคะปวดละครไงเป็นเป็นไม่ได้หรอกครับปวดหัวครับปวดหัวไม่น่าคนับพูจริงทำไมว่าเขาโอเคไหมเอออาจจะเป็นจีนกับผู้ชายอ่ะนั่เขาอยากไปทางนั้นก็ให้เขาไปไม่ล้างซะหน่อยละ กลับมากออกมา,อ,า,มาอย่าเพิ่งไปอ,อัสุดท้ายแล้วเรารู้สึกไงว่าพอคู่เรากลับมาเตติ้งมันก็ความจริงว่าคู่เราก็ยังอยู่ในวยกันเราเรามันโล่งใจมันหรือว่ามันอสบายใจแลว,ว่ามันคือจริงๆอ่ะเราก็อยู่ด้วยกันมาข้างนานมากๆวามต่อต่อนเนื่องเนี่ยก็มีมาตลอดทั้งในช่วงที่ละครโซวีีจบ เราก็จะมีช่วงที่ละครของเราไปออนต่างประเทศเราก็ยังมีได้มาเจอกันได้มาอยู่ในโซเชียลอยู่ตลอดเวลาได้เจอกันอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วแล้วแฟนคลับเราก็ไม่เคยที่จะหายไปไหนก็โตมากับเราก็อยู่กับเราตลอดอะไรเงนี้นครับก็ต้องขอบคุณแฟนคลับทุกบ้านนะครับผมที่คอยซัพพอร์ตกันแบบนี้ตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันนะครับผมแล้วก็อยากจะให้ทุกคนคอยอยู่เคียงข้างพวกเราแบบนี้ไปนานๆครับ พูดไหมดแล้วเรออไม่เหลือเลยก็อย่างอย่างที่เข้มบอกค่ะก็แฟนๆของเราทั้งสองคนก็ยังเหนียวแน่นอยู่ตลอดไม่ว่าผลงานเราจะออกมาเท่าไหร่ต่ก็ให้การสนับสนุนมาโดยตลอดก็ขอบคุณแฟนๆทุกทุกคนทุก,ท,ก,ท,กทุกบ้าน,นมากๆเลยนะคะก็ขอให้ทุกทุกคนติดตามเราทั้งสองคนกันตลอดไปค่ะก็ยังมีรุนให้เป็นคู่จริงนะครัอนไี้ห<อ>มดั <c oughs> น,นอยู่ไหมกับคำหนาชิวแล้วช,ชินแล้วครับช,ชินและชิว,ชว,ชว,ชวครับ <ๆๆ S 2> ผมมันด้วย มนด้วยพอเราอยู่ด้วยกันมากๆเนี่ยมันมันค่อนข้างที่จะมีความรู้สึกที่ว่ามันมุกดาก็เป็นบัดดี้ที่ดีต่อเราเป็นเป็นเพื่อนเป็นคนทางานด้วยแล้วมีความสุขแล้วมีมีความเข้าใจกันได้ดีมากๆครับผมมันก็เป็นแบบนี้มันมันก็ดีครับเป็นดีอยู่แล้วครับมีโอกาสไหมคะสักนิดหนึ่งมีโอกาสที่จะมีผักอย่งนี้พีผีผักตอนนี้พียังไม่ผัก เ็นเพื่อนกันค่ะตอนนี้คือเข่มกับพี่พ่อเราร่วมงานกันแบบนี้สบายใจค่ะเรามีอะไรเราเล่น้ตลอดเราปรึกษากันได้ตลอดไว่าเราจะเล่นหรือเราจะทำอะไรกันมาค่ะก็แบบเราค่อนข้างรู <problemas> <c oughs> prevent, ้น so ิสัยเนี่ยของมันคือถ้ามีข่าวว่าเหมือนเราเหมือนรยที่ใกล้จะหมดสัญญากับช่องแล้วอะไรอย่างเงี้ยต่อต่อม่ค่ต่อเรียบร้อยครับผมต่อแล้วครับกี่ปีกี่นะก็ ประมาณนึงครับเขาอันนี้อะไรอ่ะอันนี้อะไรเหรอประมาณก็อยู่ตามมุกครับเอาเรื่รักกันทั้งคู่เลยเหรออยู่ครับต่อแล้วครับต่อแล้วครับคือคู่ก็ต่อแล้วต่อแล้วต่ออะไรของมุกต่อบกันยังครับเพราะว่ามีภารกิจของทั้งหมดกัน